กัน สวัสดี สวัสดี วันนี้พบกัน เดี๋ยวครูมีกดให้ โอเค สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอเค พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
แล้วเดี๋ยว พร้อมหรือยัง พร้อมหันหน้ามาทางครู
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวทำ เราทักกัน สวัสดี น้องพัดทำได้เร็ว สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลาลา เรายืนไหม โอลาลา เอาใหม่ดีกว่า เอาใหม่ดีกว่า
จบแล้ว
เอายืน ทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้น ทุกคนยืนหลังเก้าอี้ตัวเอง แต่ว่ามาข้างหน้านี้ก็ได้ มาเร็ว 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 พัดมาเร็ว เร็ว เร็ว ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว ยืน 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 แป๊บนึง แป๊บนึง มา มา เร็ว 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 ยืนไหมครับ มาเร็ว มาสวัสดี เอายืน ลุกขึ้นเร็ว ยืน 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 เอาตะวันลุก
ไม่ไหว
นี่ เดี๋ยวเราค่อยมานั่ง เดี๋ยวเรามาเต้นข้างหน้านี้ก่อนนะคะ มาเร็ว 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 โอเค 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 เอานั่ง ยืนประจำที่ของตัวเอง โต๊ะของน้องอยู่ตรงไหน โอเค น้องอยู่ตรงนี้ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว เดี๋ยวทำท่าพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ฟังสัญญาณเพลงก่อน ถ้าพร้อมแล้วยกมือขึ้น ลง พร้อม หนึ่ง สอง สาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ เอาหมุน โอลาลา โอลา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  โอลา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  เย้ เอาไปนั่งเลย เย้
ออกกำลังกาย
ได้ ไปตรงนู้นก่อน เอามือจับหัว ไหนที่นั่งของตัวเอง ที่นั่งของพัดอยู่ตรงไหนเอ่ย ใส่เสื้อในกางเกง เร็ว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  โอเค เอามือจับหัว เอามือจับหัว เดี๋ยวครูมีจะดูว่าเเด็กเหมือนครูมีพร้อมหรือเปล่า เอามือจับหัว
ได้
ชูมือขึ้นสูงสูง
อ่า
ครูมียังไม่เห็นมือของลูกทัดชูมือขึ้นสูงสูงสูงขึ้นอีก สูงขึ้นอีก สูงสูงสูงสะบัดแรงแรง
หนึ่ง
สะบัดแรงแรง
สองสาม
เอามือจับหัว
หัว
เอามือจับไหล่
ไป
เอามือจับหัว
หัว
ไหล่
จุด
ยัง
ไป
เอามือจับหัว
หัว
ไหล่
อ
ตุ๊ด
จุด
เอามือจับหัว
ได้
ไหล่
ยาย
ตุ๊ด
จุด
เอาใหม่เอาใหม่ยังมีเด็กทำไม่ทัน ชูมือขึ้นสูงสูง
บุกอะไร
เอามือจับหัว
หัว
ครูมีจะเช็คว่าเด็กๆพร้อมเรียนหรือยังครับ
นี่ ป้าเรียนแล้วครับ
โอ้ขยับให้ดี เอามือจับหัว
หัว
ชูมือขึ้นสูงสูงสะบัดแรงแร
บุก แร
งสะบัดอีกสะบัดอีก ไม่เห็นมือตะวันสูงเลยสูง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 หนึ่งสองสาม
เด้
เดี๋ยวครูบีจะเช็คชื่อ
บ้าน
เช็คให้ดีว่าวันนี้มีใครมาหรือเปล่า ถ้าว่ามีเด็กมา ให้ส่งเสียง เฮ้
เย้
อ้าวปรบมือพร้อมกันหนึ่งสองสาม ลูกทัดนั่นมาหรือเปล่า น้องพัดปรบมือเร็ว เราไม่นั่งทุบโต๊ะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะปวดแขนหนึ่งสองสามตะวันนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ ลูกทัดนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ เฮ้เฮ้ มาโปรดนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ ไม่ได้ยิน มาโปรดนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ ไม่ได้ยิน มีเด็กคนนี้มาเรียนไหมนะอ๋อนั่งก่อน
ยา
น้องพัดนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ มาโปรดนั้นมาหรือเปล่า ถ้ามาช่วยส่งเสียงที่ เฮ้ดังเร็วหนึ่งสองสาม เจ็บมือเหรอ ไหนดูสิ เดี๋ยวมีเขาไปเรียนใหม่ให้โอเค เดี๋ยวเราเรียนกันก่อนนะ โอเคไหมครับ มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จักตะวันช่วยครูมีร้องหน่อยได้ไหม โอเคหนึ่งสองสามชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา พัด ชื่ออะไร
เออ
เออ ชื่ออะไรขอให้บอกมา มา มาเปิดชื่ออะไรขอให้บอกมา
อามัน
ชื่ออะไรขอให้บอกมา
ตัด
ลูกทัดเย่ต่อไป ทายซิว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร
เออ ก็เดี๋ยวน้ำมันกันดีไหม
ใครเคยร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกบ้าง
เออบอก
สัปดาห์ที่แล้วเราเคยร้องเพลงกอไก่ถึงฮอนกฮูกแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
นี่ แอ
พยัญชนะ
ปลา
ไทย แต่เป็นพยัญชนะในชื่อเล่นของเด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย
ปลาปลา โอเคคร
มาเช็คความพร้อมก่อัน
บ
ถ้าพร้อมแล้วเอามือจับหัว
ยาย
เอามือจับหัว
เหรอ
เอามือจับหัว
เนี่ย
เอามือจับหัว
อามี
เอามือจับไหล
อะไร
่ มีเด็กยังไม่นั่งหลังตรง มีเด็กเอามือ
อา
เอาหัว เอาแขนวางไว้บนโต๊ะ
อามี
เอามือจับตุ๊ด
เนี่ยตู้
ชูมือขึ้นสูงๆ สวัสดี
เลย
หนึ่ง สอง สาม เก่งมากๆเลย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องพยัญชนะในชื่อเล่นของตัวเอง ทายซินี่รูปใครเอ่
ยกมันยกมัน
ย ใครเอ่ย
ตะวัน
นั่งให้ดี ใครเอ่ย
ตะวันอามัน
ตะวัน พยัญชนะตัวแรกของตะวันคือ
ตาเต่า
อู้เก่งต่อเต่าหลัง
ตุ้ง
ตุ้ง เดี๋ยวครูมีจะดึงต่อเต่าของตะวันติดไว้บนกระดานแบบนี้
ตามอยตาตาตามอย
ดูให้ดีนะต่อเต่าของตะวันมี
เต่า
เต่าเขียนแบบไหน
ตาดิจ้า
เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนพร้อมกัน ต่อไปตาดำตาดำของใครเอ่ย
นึกว่ากลับบ้าน
ของใครเอ่ย
ตุ๊ตัด
ลูกทัด ลูกทัดมีรออะไร
ตุ๊ตัดแม่
รอ
ยิง
ลอลิง
ยิง
ลอลิงไต่อะไร
เต่าเรา
ลอลิงไต่ราวติดไว้ชึบ
อาจารย์
ทายซิคนต่อไป
ไม่เราตื่นเลย
มอ
มา
นี่คือมอ
มา
มอม้าดึงออกมา
มายัก
ชึบ
จิ๊บ
ติดไว้
ไว้
คนต่อไป
มายักอ่ะ
ตอเหมือนต้นอะไรเหมือนตะวันไหม
ตะวัน
เหมือนตะวันไหมอุ้ยมอ
อุ้ย
ติดไว้ จึ๊บ
ไว้
จำไว้ด้วยว่าพยัญชนะของตัวเองคือตัวไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
บีบี
เดี๋ยวครูมีจะแจกให้ติด
แม่
ดูไว้ดูไว้จำไว้ด้วยจำไว้ด้วย เดี๋ยวครูมีจะสลับตำแหน่งกัน
พ่อ
โอ้โอ กล่องสีอยู่ตรงไหนแล้วนะ อยู่ตรงนี้
อันนี้
เด็กๆชอบสีอะไรอ่ะ
ปลา มากับ
เดี๋ยวครูมีแจกให้ อ้าวครูมีจะสาธิตก่อนนะเด็กๆดู
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 จะสาธิต มันไม่ติด
ไม่ดี
ทำไมมันไม่ติด
ต้องเอา
สาธิตชื่อของใครก่อน ตะวัน ตอเต่า
ตารา
ตะวันต้องมาหรือเปล่าถ้ามาก็ส่งเสียงที่
รู้ไหม เฮ้ รู้ไหมว่าการเขียนต้องเขียนจากอะไร นี่คือ
ไม่ได้
จากหัววงกลมใช่ไหม
ใช่คุณว่าคุณครูมีลองเขียน
ใช่คุณมีอยากให้เจ้าของชื่อออกมาด้วย ขอเชิญน้องตะวันออกมาหน้ากระดาน เดี๋ยวครูมีจะให้เด็กที่ชอบฟุบโต๊ะออกมาหน้ากระดาน
ออกมาหน้ากระดาน
ให้ตะวันช่วยอธิบายให้กับเพื่อนๆว่า พยัญชนะถ้าเป็นกอไก่แบบนี้มีหัวไหม ไม่มีหัว เพราะว่ามันไม่มีวงกลม ธอธงก็ไม่มีวงกลมแบบนี้ แต่ว่าชื่อของตะวันมีวงกลม มีวงกลมงั้นเราต้องเขียนจากวงกลมก่อนอ่ะเด็กๆดูนะ วงกลมเขียนแบบนี้ปึ๊บอุ้ย
หักแล้ว
ต่อเต่าวงกลมแล้วก็ลงมาแบบนี้ตึ๊ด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 ขึ้นไปแบบนี้ตึ๊ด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 ว้าวปรบมือให้ตะวันหน่อยเร็วเย้
ทำไมใหญ่จังวะ
ทำไมใหญ่จังใช่ไหมคะเพราะว่าเราเขียนตัวเล็กเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็น เวลาเราเขียนหน้ากระดานเราต้องเขียนตัวใหญ่ๆเพื่อนข้างหลังจะได้เห็นด้วย ต่อไปชื่อของใครเอ่ย ลอลิงลูกทัด ลูกทัดเอาสีอะไรดีเอ่ย สีชมพูดีกว่า มาเร็ว มาเขียนหน้ากระดานหน่อยเร็ว มา มาเขียน เขียนชื่อลอลิงลูกทัด เอาตะวันช่วยเพื่อนเร็ว ไม่เป็นไรทัดเดินเองได้ลูก มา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 
เฮ้ยมันนี่หลุดแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันมีหล่นแล้วอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวครูมีจัดการเองตะวันมานั่งครับขอบคุณนะครับท่านมาแข่งกับครูมีหน่อยลูกมาเร็ว มาเขียนลอลิงลอลิงไต่ราวลอลิงไต่ราวลอลิงไต่ราว นี่สีอะไรใครรู้บ้าง
สีม่วง
สีชม
พู
สีชมพูชึบเอาเรามาสังเกตดูว่าชื่อของลูกทัดเขียนยังไง เมื่อกี้ครูมีบอกว่าถ้ามีวงกลมแบบนี้ให้เขียนจากวง
มัน
ชื่อของลูกทัดก็เขียนลอลิงวงกลมโตโตโตขึ้นไป ขึ้นไปเย้ปรบมือให้ลูกทัดด้วยเก่งมากครับ
ไป
เดี๋ยวชื่อของคนต่อไปใครอยากเขียนอีก
ผม
โอเค ผมมา เดี๋ยวไปส่งลูกทัดตรงที่นั่งก่อน ขอบคุณครับ ต่อไปมอม้า
กับแม่
มอม้ามาโปรดอยู่ตรงไหนออกมา
แม่
มามาโปไปเขียนให้หมดเลย
ล ลอลิงของลูกทัดหล่นแล้ว เอ้า ลอลิง มอม้าของมาโปรด เมื่อกี้เราสังเกตดูว่ามอม้าของมาโปรดเขียนยังไง หนึ่ง สอง สาม อุ้ย เก่ง ดู มอม้าของมาโปรดเขียนถูกต้อง เราเขียนตัวโตๆ หน่อยได้ไหมคะ มา เราเขียนพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ชึบ ชึบ โอเค ปรบมือ ตะวันครับ ตะวันทำอะไรเอ่ย น้ำลายกับน้ำลาย ติดเชื้อโรค เดี๋ยวจะปวดท้อง ไปนะ ขอบคุณนะครับ คนสุดท้าย พัด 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 เอามาเขียน เอาเขียน เขียนข้างหลังเลย จับมือ ชื่อของหนูก็มีวงกลมเหมือนกัน เขียนวงกลมตัวโตๆ ปึ๊บ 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 เย้ เอาปรบมือครับ ขอบคุณครับ เย้ เอา ต่อไปครูมีจะสุ่ม เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวค่อยมาลบ เดี๋ยวค่อยมาลบ เอา ยังไม่ลบเหรอ ไม่ให้ลบเหรอ เดี๋ยวมา สังเกตดูว่านี่คือชื่อของใคร ชุบ
ดอกนั่น ดอกนั่น
เอา ตอเต่าของตะวันอยู่ตรงไหนนะ
นี่
ออกมา เอาเร็ว ออกมาหยิบ ตอเต่าของตะวันอยู่ตรงไหนนะ จำได้แล้ว ตัวเองเขียนพยัญชนะอะไร ว้าว เอาติดเลยครับ เก่งมากเลย ปรบมือให้ตัวเองด้วย เย้ เอาวางไว้ก่อน
นี่ นี่
ครับ ใช่ ต่อไป ลูกทัด มา ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว มาดูลอลิงของลูกทัดมาเร็ว มาเร็ว ครูมีต้องไปเจอลูกทัดออกมาหน้าห้อง ลูกทัด
มาหน้าห้อง
ถ้ามาช่วยส่งเสียงที ลอลิงของลูกทัดอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ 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 หยิบอันนี้เร็ว อุ๊ย ตก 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 อ้าว นี่ นี่ ติดตรงนี้ครับ ติดตรงนี้เร็ว ติดตรงนี้ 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 ติด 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 เย้ ให้ลูกทัดเอามา
ดูเสียงตัว
เอาไปนั่งเลย เอาส่ง ส่ง ส่งลูกทัดไปนั่ง ตึ๊ด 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 โอเค ต่อไป มอม้าของใครเอ่ย
อะไรนี่
เอามา เหลืออีกสองตัว อุ้ย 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 เดี๋ยวดู ของใครเอ่ย เก่งมากเลย เอาไปวางที่โต๊ะเลยครับ ปรบมือด้วยเร็ว ปรบมือให้ดัง ดัง ดัง สุดท้าย พยัญชนะของไทยเหลือตัวสุดท้ายออกมาเร็ว ติ๊กตัก ติ๊กตัก เอา ปรบมือ เย้ เอาหยิบได้เลยครับ หยิบเลย ชึบ โอเค เอาปรบมือให้ตัวเอง เดี๋ยวครูมีจะให้พวกเราฝึกเขียนชื่อของตัวเอง นี่ เดี๋ยวครูมีจะสอนตะวันก่อน อ่ะ ตะวันเขียนวงกลมแบบนี้ เขียนวงกลม ชึบ เดี๋ยวครูมีสอนจากข้างหลังดีกว่า เอาขาลงหน่อยได้ไหมครับ ตอเต่าแบบนี้วงกลม ฟืบ ฟืบ เขียนได้ไหม นี่ลองเขียนตอเต่า
ตาถุง
อุ้ย มีเด็กเอาเข้าปาก เอาออกมา อ่ะ ลอลิง ลอลิงของลูกทัดเขียนแบบนี้ เขียนลอลิง ลองเขียนชื่อตัวเองบนอากาศให้ดูหน่อยเลย หนึ่ง สอง สาม นี่ แบบนี้ ชื่อครูมีเขียนแบบนี้ ไหน เขียนให้ครูมีดูหน่อย ตะวันเขียนยังไงเร็ว เขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้ดู วงกลมหนึ่งวง ลงมาแบบนี้ เขียนไป เจ็บเหรอ ขอโทษครับ เดี๋ยวเราจะฝึกเขียนชื่อ เราเรียงถูกแล้ว เดี๋ยวเราฝึกเขียนชื่อ เดี๋ยวครูมีขอเก็บก่อนได้ไหม
เก็บก่อนค่ะลูกค่ะแม่
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันหลังคาบ โอเคไหมคะ
ไหน
เก็บก่อนดีกว่า เก็บก่อนดีกว่า
อย่างมาก
เดี๋ยวช่วยกันเรียงก่อน ลอลิง ลูกทัด กอไก่ ลูกทัด ดอเด็ก ลูกทัด ไม้หันอากาศ ลูกทัด สระอู ลูกทัด ทอทหาร ลูกทัด โอเค เก็บก่อน เด็กนี่คืออะไร นี่คือ
มีน้ำมัน
เดี๋ยวคุณครูมีจะให้พวกเราฝึกเขียนก่อน นี่ต่อเต่า เอาไปเลย เอามา เดี๋ยวให้ฝึกเขียน ฝึกเขียน ฝึกเขียน ฝึกเขียนเลย
ฝึกเขียนน่ะ
ใช่ ฝึกเขียนเลยครับ
นี่
ลากก่อน ลากก่อน ลากแบบนี้ตามลูกศร ลากลงแล้วก็ลากขึ้น อุ้ย นี่ดู จอจัก ลากลงแล้วก็ลากขึ้น อุ้ย เอ้า นี่ลากเร็ว ชื่อแบบนี้นะ ใช่ ไหนดูสิ อุ้ย สลับกัน เอา โอเค ตะวันนั่งให้เรียบร้อยลูก
นี่
ตะวันครับ ตะวันแบบนี้เร็ว นี่คืออะไร สี่ นั่งให้เรียบร้อยก่อน ใครนั่งเรียบร้อยคุณ แจกสีให้
สี
ตะวันจะช่วยแจกเหรอครับ
เจ็บแล้ว
นี่ตะวันถาม อยากได้สีอะไรครับ ถามก่อนถามก่อนแล้วก็ค่อยหยิบให้เพื่อน ได้สีอะไรครับ
สีม่วง
เอาสีม่วงไหน ขอบคุณครับได้แล้วครับอ้าวได้สีอะไรครับ
เออได้
สีเหลืองเอาหยิบไปเลยอุ้ยเอาคนต่อไป
โอ้ย อยู่ดิ
เอาให้พัดเลือกเลยโอเคเอาตะวันหยิบเลย
เฮ้ย ตัวสี่ เอ๊
เอาแล้วก็ฝึกเขียนได้เลยเอา
ไม่เลย
เขียนเขียนเขียน
เขียนเลย
เขียนได้เลย ว้าว
พี่
ครับผมอ่ะเขียน วงกลมหนึ่งวง ชึบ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 ลงข้างล่างชึบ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 ขึ้นข้างบนชึบโอเค เราลบได้นะ เราเขียนแล้วเราก็ลบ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 
ไปไปดูต่อไปเลย
มีเด็กน้อยไหมเอ่ยมาเดี๋ยวสอนให้ วงกลมหนึ่งวง ลงข้างล่าง ขึ้นข้างบนคึบโอเคเอาลบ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 แล้วเขียนใหม่
พี่
ลบแล้วเขียนใหม่
พี่
นี่
ครับ
นี่ลูกกินสวยไหม
สวยเอาลบแล้วเขียนใหม่ ลบแล้วเขียนใหม่ เขียนให้เก่ง เขียนให้เก่งๆเลย ถ้าว่าใครรู้สึกว่าตัวเองเขียนไปแล้วเดี๋ยวครูมีจะให้ทำแบบฝึกหัดครับ
พี่
เขียนไม่ออกอ่ะ
เขียนไม่ออกเหรอครับ มันสีไม่เห็นหรือเปล่า นี่เราต้องกดหน่อย อ๋อ นี่ เราต้องกดหน่อย เราเปลี่ยนสีดีกว่า สีนี้มันลบไม่ออก
ทีนี้มันลบไม่ออกเลย
ใช่แล้ว ปึ๊บ What color is it?
พี่
สีบราวน์น้ำตาล ว้าว <laughs> No ไม่ใช่คัพเค้กครับ
โนค่ะ
มันเป็นแกแปรงลบ
ไปลบ
ไว้ลบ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 แบบนี้
ลบลบลบ
เอาเข้าปากไม่ได้ติดเชื้อโรค เอาตะวันเอาเขียนไหนดูซิตะวันเขียน เก่งจังเลย เอาโอเคเก่งมากอ่ะลบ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 เขียนแล้วลบเขียนแล้วลบเขียนแล้วลบ
พี่เสร็จแล้ว
เขียนแล้วลบเขียนแล้วลบไหนดูซิ ยอดเก่งเอาลบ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 เอาเขียนอีกเขียนอีกเอาเขียนเขียนเขียน
พี่เสร็จแล้ว
ปึ๊บ
พี่เสร็จแล้ว
ไหนดูสิครับอีกนิดเดียว ปึ๊บ โอเคเก่งมากๆปรบมือ อ่ะ
มาอีกอ่ะ
เอาอีกเหรอเดี๋ยวเราปั้นเป็นดินน้ำมันได้ไหม
ไม่
ได้
เอา
ถ้าว่าสมมุติว่าปั้นเป็นดินน้ำมันอ่ะเดี๋ยวคุณมีจะสอนทำ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ใช่ เอาให้ลบกระดานก่อนลบแล้วก็เอาฝาปิด วางไว้บนโต๊ะ ตอนเอาฝาปิดแล้วยังคะ
นี่
เสร็จยัง เสร็จยัง
ยัง
เอาเข้าปากเชื้อโก่อนลบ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 
นาลูก
เดี๋ยวคุณมีช่วยเก็บก่อน
ไปอย่างว่า
ลบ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 เอาเสร็จแล้วยังโอเก่งมากครับ
มีไปได้อ่ะ
มาปลดปิดฝาด้วยลูก
ไป ได้อ่ะนี่
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจากการใช้ปากกาเป็นการใช้ดินสอ
มีไปได้อ่ะ
อุ้ยพูดผิดใช้ดินน้ำมัน เดี๋ยวลบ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 
เดี๋ยวลบอยู่แล้ว
เอาขึ้นมาก่อน นี่เอาขึ้นมาก่อน อุ้ยมีเด็กยังไม่คืนปากกาคุณมี
<laughs>
ชึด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 
คุณว่า
เสียใจจัง เอาขึ้นมาดีกว่าเด็กๆดูนะเดี๋ยวคุณมีจะสาธิตให้ดู นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เอาทำพร้อมกันดีกว่าเอาทัดเอามาเร็ว ทัดเอาขึ้นมาครับมาเร็ว นี่อุ้ยทำเหมือนตะวันทำเหมือนตะวันให้ยาวๆให้ยาวๆเหมือนตะวันครับ
มี
ใช่นี่ทำให้ยาวๆเหมือนตะวันเร็ว
ไม่ได้เรา
ทำแบบนี้
มาแล้ว
ทำแบบนี้ ให้ยาวๆยาวๆเริ่มจากหัวก่อนครับ วงกลม
โอ้ โอ้
วงกลมหนึ่งวง
นี่
แล้วก็
นี่
ลงแบบนี้เอาทำตามเส้นเลย ใช่พยายามทำให้ยาวไปเลย
นี่ มี
ครับลูก
นี่
โอเค
อุ้ย
เก่งจังต่อเลยต่อเลย
เนี่ย
ทำให้ยาวอุ้ยยาวมากเก่งมากเอามาแล้วตรงนี้ที่หัว
นี่ไปได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ นี่ทำให้ยาวอีกนี้ทำให้ยาวอีก
นี่ ยาเป็นจุดโดนเลย
นั่นแหละเอา โอเคตะวันสอนลูกทัดได้เร็วเย้ของตะวันเสร็จแล้วเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน
มันต้องตัด
ลูกทัดเดี๋ยวคนนี้ช่วยลูกทัดทำให้ยาวๆคนมีบอกว่าถ้าเราเอาน้ำลายไปโดนหน้าเพื่อนเดี๋ยวติดเชื้อโรค
ว่าตั้งแม่ นะ
เลี่ยงใบหน้า
เอ๊ะ มีการ
ใช่เอาตะวันสอน
การ
สอนเร็วสอน ตะวันครับตะวันสอนเพื่อนได้เร็ว ไหนดูสองคนนี้สิ
แม่
เอาลูกมาเริ่มตรงนี้เลย
มิมี่
ครับผม
เสร็จแล้ว
ไหนดูสิ ว้าวให้ทัดทำด้วยเร็ว เอาน้อง
เสร็จแล้ว
เอาน้องทำตามเส้นเลย
อีตัดเสร็จแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วมันอ้วนเกินต้องทำให้ผอมๆหน่อย
ไอ้อ้วน
ใช่ ถ้าว่ามันอ้วนเกินเราต้องทำแบบนี้ อุ้ยดู
อ่า
กดเร็วกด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  เย้ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แบบนี้ดีกว่า ระหว่างรอ ตะวันขอบคุณที่สอนเพื่อนนะครับเอามือจับหัวก่อน ใครเสร็จแล้วเอามือจับหัวก่อนพัดยังไม่เสร็จ
ดูกัน
หนูเอามือจับหัวก่อน
เ
เย้
ย้
เอาเสร็จแล้วตบมือเก่ง ต่อต่อ
ดาวตานตุง
เดี๋ยวครูมีตั้งโชว์เป็นผลงานโชว์ของเรา อีกสองคนเสร็จแล้วยัง
เว้
ขอโทษเพื่อนก่อน
มันเลย
ขอโทษเพื่อนก่อน เราเล่นกับเพื่อนเราตบหัวเพื่อนได้ไหม
ไม่
ไม่
เพื่อนเจ็บ
ได้
เอาตัว
เอาต่อตรงนี้อีกนิดนึง
เอา
มา นี่ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
นี่ มันจะไหน
นี่ เอาน้องหมุนเร็ว
มันจะไหน
น้องหมุนเร็ว
เดี๋ยวนี้ปั๊บดูว่า
ตัวเองไปนั่งเลยไป ระหว่างรอระหว่างรออีกนิดเดียว เอามือจับหัว
ได
พัดเอามือจับหัว้เร็ว เอามือจับหัว เอามือจับหัว
มาบอกไม่เอามือจับหัวเลย
เดี๋ยวครูมี เดี๋ยวมากดยังไม่เสร็จ ใครเสร็จแล้วเอามือจับหัว เอาขาลงด้วย เอามือจับ
อ่า
หัว เอามือตะวัน เดี๋ยวตะวันจะไม่ได้กินขนม เย้ มาโมนี่เสร็จแล้วเหมือนกัน โอเค ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว เย้
ชนะคนเดียว
สุดท้าย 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 รู้ไหมว่าจะให้ทำอะไร
สวัสดี
รู้ไหมว่าจะให้ทำอะไร เอาดู
อ้าว
นี่ เดี๋ยวน้องหันมาก่อนเร็ว ฟังฟังฟัง ป๊อกป๊อกป๊อกหันมาหน่อย อุ้ย
ว่านุว่า
อุ้ยมีเด็กงอน
ว่านุว่า
เดี๋ยวต้องจูนใหม่ เอามือจับหัว เอามือจับหัว
ว่าได้
น้องพัด
ตู
พัด
ด
หันมาเร็ว หันมาเร็ว เอามือจับหัว
หัว
หัว
ว่าจะตู
ไหล่
ด
หัว
ว่า
หัวก่อน หั
หั
ว
ว
ไหล่
ได้
มีเด็กแกล้งเพื่อน
อ้า ว
เดี๋ยวครูมีจะบอกลูกใครทำลูกค้าของครูมี ขอโทษเพื่อนก่อนเร็ว ใครทำเอ่ย ขอโทษค่ะ
เจ้านะ
ขอโทษนะ เป็นอะไรเอ่ย ขอโทษนะ
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลง
เอามือจับหัว เอามือจับหัว
ว่าอย่า
พัดเร็ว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 ตะวันนั่งให้เรียบร้อย เอามือจับหัว กึ๊บ เอามือจับไหล่กึ๊บ น้องพัดครับมาปลดครับ เอาปรบมือหนึ่งครั้ง
ตู
หนูก็ทำแบบนี้
ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ตบตักหนึ่งครั้ง ตบหัวหนึ่งครั้ง โอ้ตบมือสูงสูง ยังไม่เห็นพัดตบมือสูงสูงเลย ตบมือสูงสูง ตะวัน ตบมือสูงสูง เดี๋ยวคุณมีจะไม่ให้ตะวันกินขนม
ดิน
ตบมือสูงสู สะบัดมือแรงๆสะบัดมือแรงๆน้องนั่งเก้าอี้ตัวเองเลยครับค่อยทำเองได้ลูกน้องค่อยทำเองได้นะเดี๋ยวต้องค่อยดูแลลูกพัดนะ
นี่ นี่
ไม่มี
มันดีเลย
ไม่มี
ใช่
มี
ครับ
มันจิตดู
เจ็บตุ๊ด <laughs> สะบัดมือแรงๆโยกไปทางซ้ายดูสิ
ได้
โยกไปทางขวา โยกไปข้างหน้า แล้วนั่งตัวตรง มีเด็กเอาขาขึ้นบนโต๊ะโต๊ะมีไว้
ยัง
โต๊ะมีไว้นั่งโต๊ะมีไว้ เขียน
ยั ง
เดี๋ยวครูมีจะแจกใบงานให้พวกเราฝึกทำเสร็จแล้ว
ตาต่อ
ส่งให้ครูมีหลังภาพโอเคไหมครับ
นะครับก็
ระบายสีด้วย
จะเขียนหน้า
ใช่ เดี๋ยวให้ระบายสีด้วยเดี๋ยวให้เขียนด้วย
ตายแล้ว
ใครอยากเขียนยกมือขึ้น
โฟ
โบ
โอเค เหมือนที่สอนเมื่อกี้เริ่มจากวงกลมตรงนี้ก่อนแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะโอเคครับเดี๋ยวครูมีจะแจกท้ายคาบให้เด็กๆทำความเคารพก่อน
เก็บได้ครับ มาเก็บเลย
แล้ว ทำความเคารพแล้วเราทำใบงานก่อน
แล้วลูก
ขอบ
เฮ้ยยายจับ
โอเคเอาทำใบงาน